ชาวประมงหัวหินทำบุญศาลเจ้าหัวหินค่ะ วันที่ 17 เมษายน 2566 นายไพโรจน์ มากหมู่ ประธานชุมชนชาวประมงหัวหิน เป็นประธานในพิธีทำบุญประจำปีศาลเจ้าพ่อสายน้ำเขียว เจ้าแม่กวนอิม และเจ้าแม่ทับทิม อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีพระครูพิสุทธิ์ภาวนาพิธา หรือพระปลัดเอกนัยโชติธัมโม เจ้าอาวาสวัดหัวหิน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และชุมชนชาวประมงหัวหินกว่า 50 คนเข้าร่วมพิธี ศาลเจ้าหัวหินเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเคารพสักการะของชาวหัวหินมาช้านาน เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีน ปัจจุบันมีรูปเคารพหลายองค์คือเจ้าพ่อสายน้ำเขียว เจ้าแม่กวนอิม และเจ้าแม่ทับทิม นอกจากนี้บริเวณนี้ยังมีจุดชมวิว มองเห็นชายหาดได้แบบ 180 องศา สามารถมองเห็นสะพานปลาและหาดหัวหินได้อย่างชัดเจน นับเป็นจุดไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งของหัวหินที่ต้องแวะมาให้ได้ ทั้งนี้มีเรื่องเล่าจากคนเก่าแก่ของหัวหิน ว่ามีแผ่นไม้ลอยทวนน้ำเข้ามาทางหมู่บ้านประมงหัวหิน ชาวบ้านเห็นเป็นอัศจรรย์จึงนำมาสักการะและสร้างศาลขึ้นเรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อสายน้ำเขียว ซึ่งเป็นที่เคารพของชาวประมงหัวหินอย่างมาก โดยก่อนออกเรือไปจับปลาในทะเลจะมีการจุดประทัดขอพรจากเจ้าพ่อก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล